ตึงเลย
<laughs>
โอ้โห ที่นี่ที่ไหนเนี่ย
เอ
อ้าว
แล้วมึงหัวใครเอามาเนี่ย
เอาหัวกูเอง
<laughs>
สวัสดีค่ะ ไปเจอหัวคนทำมาจากด้านนอก มันมีแผ่นเพลงให้อ่ะ แล้วก็มี
อือฮึ
อะไรคือ overhead view
มี overhead view ด้วย
โอ้ ไม่นะ แล้วก็ชื่อแผ่นเพลงมันมีชื่อด้วยอ่ะ เอ้ย มัน มันมีทิศทางด้วยอ่ะพี่ ลองขึ้น ขึ้นขวาดิ
อ๋อ
มีขึ้นขวาไหม
อ่ะ ขึ้นขวาใส่หีบ นี่ไงขึ้นขวาสิบสาม
เชี่ย เอาเพลงสิบสามเป็นขึ้นขวาเนี่ยนะ ว่าไงอ่ะ คือกูต้องรอปะ มันไม่ใช่เรื่องที่ต้องรอตอนฟังเพลงสิบสามเลยนะ
บักแล้วบักอีกเหรอหึ
ไม่บั๊กหรอก มันต้องมีวิธีดิวะ
ไปปิด command หรือว่าอะไรเปล่ามึงอะ
ไม่ปิด จะปิดคอมมานด์ได้ไงวะ ก็มึงเพิ่งวาร์ปมานะ
<laughs>
เมื่อกี้เราแอบไปดูคนเล่นที่คลิปอื่นมา เขาบอกว่าลงขวาวะ
ทำไมต้องเป็นลงขวาครับ
ทำไมวะ ทำไมวะ
เนี่ย อ๋อ
ทำไมอ่ะ
เราต้องมองอีกด้านหนึ่งดิ คือด้านนี้ใช่ไหมใช่เปล่า
ทำไมอ่ะ
ไอจานเนี่ยคือทางเชื่อมของเราที่เราจะไปทางไหน คือมีขวากับล่าง แล้วเราก็ต้องเสียบไปเพื่อที่จะเปิดทางขวากับทางล่าง
อ๋อ งั้นอันนี้ก็ต้องซ้ายบนนะดิ ใช่ป่ะ
แล้วมีอันนี้ทำแมวอะไรวะเนี่ย
ซ้ายบนเว้ย รู้แค่นั้นแหละ
เนี่ย แล้วก็วู้
เท่
what the
วู้
นี่ไง
กูว่าเอาไปทุกอันนะ ยังไงก็ต้องเอาไปทุกอันนะ งั้นแบ่งแบ่งกึ่งกึ่งแล้วกันโอเค
กู กูกูมั่นใจ อ่ะ เนี่ย ถูกด้วย เป๊ะ ไอ้เหี้ย ใครจะไปรู้ว่าเป็นทางเชื่อม
ซ้ายบน บนล่าง โอเค
อ่าโอ๊ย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 เฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยเอ้ย เฮ้ย อะไรวะ
เกิดอะไรขึ้นวะ
ไม่รู้ รอตายก่อน
อ๋อ อ๋อ เมื่อกี้กูดึงดิสออกโทษ
เพื่อ ต้องวิเคราะห์ด้วยนะว่ามันจะพอหรือเปล่าอ่ะ
ก็ ใช่
งั้นเราซ้ายขวาไม่ได้อะ เราก็ต้อง เออ ซ้ายบน ซ้ายบน มีทางเดียวอ่ะ มีป่ะ เอ้ย กูมี กูมี
กูไม่มีว่ะ
โอเค
ทำไมมันเหมือนกลับมาที่เดิม
โอ้ย ซ้ายบนแล้วก็ขวาล่าง
<laughs>
มีป่ะ
ขวาล่าง
โอเค ล่างขวาหรือบนซ้ายเลือกเอาอ่ะ ซ้ายบนซ้ายบนได้อย่างเดียว
ซ้ายบนกูไม่มีว่ะ
หาแป๊บ มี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  อ่ะ
ทำไมมันเหมือนวนวนวน
ล่าง เออ ล่างขวา ล่างขวา
มันอยู่ที่มึงแล้วอะตอนเนี้ย อืม
อืมไอ้ซ้ายซ้ายบนซ้ายบน
มีเหรอ
ไม่มีแล้วเอ้ยมีมีมีงานมั่วกลัวหมดเนี่ยล่างขวาล่างขวา
มันหมดแล้วนะ
หมดเหรอ
อืม มันต้องใช้ซ้ายขวาใช้ผิดเหรอ
แสดงว่าเรามาผิดงั้นกลับไปแล้วใช้ซ้ายขวาซ้ายขวาได้ซ้ายขวาได้เอาอันนี้ออกแล้วใช้ซ้ายขวา
ใช้ซ้ายขวา เออ
แต่อันนี้ต้องมีซ้ายบนอ่ะก็คือไอ้เมื่อกี้ที่กูเอาป่าวะใช่ป่ะ
อืม
อันไหนวะ
นั่นแหละ
อันนี้ต้องบนล่าง
ขึ้นล่าง
บนล่างเท่านั้น
บนล่าง มีไหม
ไม่มีว่ะ
อื
วางแผนใหม่
ม
คือเราไม่วางแผนแล้วเราด้นสดมากตอนนี้
reset เลย รี reset ดิสเลย อย่างนั้นนะ
เอาใหม่นี่คือเราต้องเริ่มใหม่ได้ป่าวะ
เนี่ย reset ดิสอะ
หรือว่ามัน เอ้ามันต้อง reset หมดเลยนี่วะ
คือ
Fine ว้ายหายปวดหูแล้วที
ก่อนเดี๋ยวเราต้องประเดิมด้วยนี่ก่อน
ลองไปอีกทางไหมเผื่อมองมุมกลับเอ้ยอันนี้ต้องซ้ายขวาสองอันครบเลยอะ
อืม
ลองบอนิดเดียวเอง
ไปลุย
ใช้ซ้ายขวาสองอันเลยนะ
มา เราใช้ของคุ้มค่าอยู่แล้ว
ซ้ายบน ซ้ายบนมีป่ะกูมี
ใส่เบียร์
บนล่างมีอันเดียวไม่เป็นไรเผื่อมันถูกทางตึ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 งอ่าล่างขวาตรึงแตกแตกตรึงซ้ายบนโอ้ซ้ายบนกูมีเป็นแสนนะพูดเลย
<laughs> เฮ้ยไอ้เหี้ย ตัน
มันก็ไปทางเดิมแล้วกันเนาะพิม
Let's go ประเดิมเลย
แตดแตดตึงแตดนี่ก็ต้องซ้ายบนมันแลดูทางเดิมไงไม่รู้เอ้ยยังยังยังอาจจะต้องซ้ายขวาก็ได้ที่มึงบอกว่าอ้อมได้ใช่ไหมซ้ายขวาอีกรอบก็ตันดีวะ
ก็ขึ้นตั้งแต่ตรงนี้เลย
อ่าซ้ายบนอ่า
ต่อด้วยล่างขวา แตดแตดตุงแตดแตด
ล่างขวา
ล่างขวา
โอ้ยไม่มีขึ้นลงอ่ะจะขึ้นไงวะ
<laughs> มันเหลือช่องสุดท้ายอีกแล้ว
เออโอเคป่ะโอ้
ตุ๊กตุงตุงตุ๊กตุงตุงตุงตุ๊กตุง
ตึงแจ๊ตึงตึงแจ๊แจ๊แจ๊ You want ghost? We got ghosts.
ไหน
ทำไมที่นี่มันเท่ดี ขวาบน ว่ะ
Lower price now ขวาบนเพลงสิบสามนั่นแหละ
คือคือมันขึ้นเป็น music disc ละกูลืมชื่อ
โอ้ shit
ล่างขวา
ห้องแม่ง
ล่างขวา
โหห้องแม่งส่งกับเพลงสิบสามเลยสัส
ซ้ายขวาอันนึง โอ้ย complete man oh my god
ซ้ายขวาหนึ่ง
เหลืออันสุดท้ายมันต้องใช่แน่ๆ
เอ้ ยแน่นอน
มันต้องใช่แน่ๆ เอ้ย
เย้
oh my god oh my god
โอ้ my
oh my
god
oh my god mom keep it ให้เคลื่อนย้ายไอ้นี่ไปอีกฝั่งหนึ่ง โดยที่ไม่กินกันไง เหมือนเกมหมาป่า เอ้ย เหมือนเกมไอ้นั่นน่ะ นักบวชกับปีศาจอะ
อ๋อไอ้เหี้ยแล้วคุณลืมวิธีการเล่นน่ะ
กูก็เหมือนกัน อันนี้คืออะไรอะ
ก็อันนี้เป็นของ Villager ไงแล้วก็พอกด transfer ปุ๊บมันก็จะแบบคืออย่างงี้อย่างงี้อย่างงี้เราเอาวางนี้ใช่ไหม
อืม
วางไว้วางไว้ปั๊บเรากดทานอะ
อ๋อต้องกดว่างั้น
กด transfer ปุ๊บนี่หายไปตัวหนึ่งแล้วมันก็จะไม่อยู่นี่
ไหนวะ
รอแป๊บ
อ๋อ
แน่
<laughs> มีคานย้ายให้ด้วย เอออ๋อ
เอา
ถ้าก็ถ้านักบวชน้อยกว่าไอ้ปีศาจมันก็จะแดกไง
อ๋อ reset
ต้องเอาปีศาจยังไงก็ต้องเอาปีศาจไปก่อนใช่ป่ะ ยังไงก็ต้องส่งอ่ะสองอันใช่ไหม ส่งไปสองตัวบ้า อืมจริงด้วยวะ ส่งได้มากสุดสองว่างั้น สร้างปัญหาให้กูอีกแล้ว วิลเลเจอร์ก็ส่งไปสองเหมือนกัน คือหมายถึงว่า คือถ้าย้ายไปฝั่งนี้มันก็ต้องควบคุมฝั่งนี้ว่างั้น
เออ
โอเคโอเค
ใช่ไหม
get ละ ซอมบี้กลับไปหนึ่งตัว แล้วก็ส่งอะไรอะวิลเลเจอร์หนึ่ง
ทีนี้เราก็ส่ง villager ไปสองตัว
เอ้ย วิลเลเจอร์สองตัวอีกตัวเดียวก็ตายดิ
เฮ้ย villager หนึ่งหนึ่งตัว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 
วิลเลเจอร์หนึ่งตัวแล้วก็ซอมบี้อีกตัวหนึ่งเชื่อกู เอ้ยไม่เอาเดี๋ยวก็ตายดิโง่ปะเนี่ย
อืม เดี๋ยวตายเดี๋ยวตายเดี๋ยวตายซอมบี้สองแม่งเลยเหี้ยมันไส้สัตว์ไอ้ไปไปทั้งสองตัวเลยมึงไอ้สัตว์
อ๋อใช่แล้ว เสร็จแล้วก็ส่งซอมบี้กลับมาหนึ่ง แล้วก็ส่งวิลเลเจอร์ไปสอง ซอมบี้กลับมาหนึ่ง อืม ส่งซอมบี้กลับหนึ่ง แล้วก็วิลเลเจอร์มาสอง
แม่งก็วินเจอร์มาสองอ่าผ่าน
ผ่านแล้วเนี่ย อ้าว กูอะ
โอ้
คือมันต้องคลิกที่โกใช่ไหม
ไป อือฮึเยี่ยม
นี่ซอมบี้ตัวสุดท้ายพัง พังกำแพงกูโดดตบหน้าเลย อ่าชิบหาย
เฮ้ยหรือว่า
ยังไงยังไงอ่ะก็ต้องส่ง villager กับหนึ่งซอมบี้กับหนึ่งอ่ะตอนเนี้ยเออนั่นแหละ
อ่ะ เหมือนเดิมไป
วิลเลเจอร์สอง ได้แล้ว
เออวิลเลเจอร์
วิลเลเจอร์สอง ถูกแล้วถูกแล้วส่งซอมบี้กับหนึ่ง
อ่ะส่งซอม
อืม ตุ้ม
เบะ
มึง movement ช้ามากโอเคซอมบี้สองเอาวิลเลเจอร์กับคนเดียวก็ได้ รอดอยู่ มองหน้ากันทำไม โอเค
และสุดท้ายนะครับผมคุณผู้ชม
จี จี
เจ เจ วี พี
ตุ้ม จบ Oh my god
เยี่ยมมากเยี่ยมมาก
ไงต่อ โอ้
อะไรเนี่ย
เหยียบ แจ๊ะ อะไรให้มีรูให้ดูด้วยดูหรือเดินเนี่ยดูอย่างเดียว
เออเอออะไร
อ่ากด ฮะ โอ้ orange portal
โอ้ แล้วไงอ่ะ
โอ้ blue portal มันเล่น
อุ้ย
portal ใช่ไหม
อ๋อ portal
แล้วไงอ่ะ
ก็เข้าดิ
อ๋อ
ยังไง ก็มากดนี่เหรอ
คือ portal เป็นแกะเหรอครับ กดเลยกดเลย แล้วก็วาร์ปกลับ
แล้วก็วาร์ปกลับ
portal แล้วเข้าทางไหนอ่ะทางนู้นใช่ไหม
แล้วก็
เออเข้า
นี่ใช่ไหม
อ๋อสุดยอด Singularity Generator เพื่อ เอ้า มีคนคนเดียวเท่านั้น
อ๋อ
ที่จะได้สิ่งนี้
<laughs> อ๋อเป็นเป็นเป็น portal เป็น portal กูรู้แล้ว
ยิงไงวะ
เห็นรูว่างๆนี่ไหม
อ๋อ
ฮ่า
โอ้แกะ
อ่า
อ้าวทำไมกูไม่ไปอ่ะ อ๋อ ไม่งานดีว่ะด่านนี้
แล้วไง
ขึ้นขึ้น
อ่าได้ blue กับ orange เลยเว้ยรอบนี้
ขึ้นไป งั้น อ่ายิงส้ม ยิงส้ม ส้ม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 
โอเค ฮะพละเหรอ
อืม โอ้ยตรงนั้นเลยเหรอ
อืม แล้วก็โดดไปเฮ้ย เออ
ถึงแล้วมั้งเนี่ย โอเค
โว้ว
อ๋อ เหมือนเกม Portal เลยสัตว์
เออ
ยิงยิงน้ำเงินตรงนี้ส้มตรงนู้น
แต่ พอดีว่า
ยิงริมมาก
<laughs>
อ่ายิงน้ำเงินตรงนู้นเลย ทำไมมึงนี่ยิงน้ำเงินตรงนู้นเลยวะ
ไม่ทันละ <laughs>
งึด ไปต่อ
อ่ะมึงเล่นบ้างเออ
<laughs>
โอ้
ไม่เจ็บไม่เป็นไร
โอ้เฮ้ยได้ด้วยเหรอเนี่ยเยี่ยมมาก
ได้ดิก็ ปอท่านก็เป็นงี้ อ๋ออ๋อได้ได้ได้แป๊บเอาใหม่เลยแล้วกันอันนี้มันอยู่สูงไป
ตายเลยเหรอ
ทิศไหนวะเดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อ
เยี่ยม เอาเอา
ระวังระวัง
โห
เหมือนเป๊ะเลยเกมเหี้ยเลยโอ้ไม่นะ จะบอกนะว่า
ฮะ
อ่า
จริงเหรอ
เดี๋ยวกูไปก่อนนะ ก็ไม่มีอะไรมากนะ มันหลอกเรามันก็ไม่ได้อะไรมาก
เออว่ะ โว้ว
เอ้ยเรดวู แหมมึงทำซะเหมือนปอท่านจริงด้วย
เรดวูนี่อร่อยไหม
บีมระวัง ระวังหน้า ไป มันมีรูเข้าปะเนี่ยกูนึกว่าด้านบนมีรูอ่ะ
ต้องทำไงอะ
อ๋อมันมีสี่ทิศปะ
อืม เหมือนเราต้องไปทำลายในแต่ละทิศปะ
โดดลง
มั่นใจเหรอ โหยอม ตัวเลยเนี่ย
เฮ้ย โอ้ใช่แล้วล่ะ
เว้ย
อันนี้คือไม่มันใช่ทางเดิมไหม
ทางใหม่
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวชิบหายแล้วบีม
เย้ย
ได้ได้ได้ เฮ้ย ทางใหม่มันต้องลงทุนขนาดนี้เลยเหรอวะบีม
โอ้
มันยิงไม่ถึงนะเนี่ย
โห
เฮ้ย มันไม่มีทางไปบีมทางนี้คือทางนี้มันตันปะวะใช่ป่ะ อ๋อต้องเข้าไปในรูนั้นใช่ไหมบีมมึงต้องมึงต้องยิงแกะให้เกให้ให้ให้ชิดรูแดงอ่ะเห็นป่ะ
โอ้โห
ให้ชิดฝั่งแดงอ่ะไม่ไม่ใช่เข้ารูแดงนะหมายถึงเพดานฝั่งแดงอ่ะ มึงอยู่อีกมุมนึงมันวิ่งมันพุ่งเข้าไม่ได้ไงเข้าใจใช่ไหม
ไม่กูต้องยิงผ่านรูนั้นปะวะ เฮ้ยมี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 กูเห็นละ
มีเหรอ ต้องยิงให้ทันเหรอ
อืม ยิงให้ทันเฮ้ยจ้ะ
อยากดูจัง
อืม
โหใครจะทำได้วะ
ไม่เราหันแม่งผิดด้านเลยไอ้เหี้ย
ไม่ทัน มึงก็ตั้งทิศให้ถูกดิ ไม่คือมึงมึงมึงวางแกะให้ถูกทิศดิมันจะได้สบายไง
ไม่กูมองไม่เห็น
ยิงเลยยิงเลยถึง
โดนหัวกูเนี่ย
โอ้ยได้ได้เกือบได้ เหมือนจะโดนนะ อ๋อบีม
โอ้ เฮ้ย
ยิงโดนเหี้ยอะไรเนี่ย
ได้แล้ว
ใช่เหรอ
ได้แล้วได้แล้วเออ
อ๋อคือเราลงมาแล้วเหรอ
เฮ้ยได้แล้ว
ได้แล้วคือ
นี่
มันกลับมาที่เดิมไม่ใช่เหรอวะ
ไม่ไม่อีกที่หนึ่ง สังเกตจากไอ้ portal แกะสีน้ำเงินนี้ไม่มี ได้ปะวะ
มันใช้ฝีมือเยอะเกินไปนะเว้ยฝีมือ
ไม่ได้
ใช่เหรอ มันมันไม่ใช่ puzzle นะเนี่ย
ได้แล้ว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 
ได้เหรอ เข้าไปเลยนะ
yes
ใช่เหรอวะ
ที่ไหน
ก็ที่เดิมอ่ะ
ที่โอ้
เอ้ยเอ้ยแต่ทางนี้นี่ เราต้องขึ้นไปเรื่อยๆไม่ใช่เหรอ ใช่ป่ะ ขึ้นไปอีกขึ้นไปอีก
อืมเราต้องขึ้นไปเรื่อยๆเฮ้ยกูเห็นแรมกูเห็นแรม
เอ้ย เห็นอะไรทองๆใช่ป่ะ เกือบได้ สามร้อยหกสิบ ของแท้
ตู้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 
สามร้อยหกสิบ
ตู้
ได้แล้ว
เฮ้ยได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
ทำไมเรายังไม่วาร์ป
นี่ไงมีแรม
แล้วแล้วมันช่วยอะไรวะ
เอาเอาพอท่อไปไกลๆดินี่ไง
เอ้ย นี่จริงจังปะเนี่ย คือเราต้องทำงี้ทุกทิศเลยเหรอ
อือหือเพราะคุณลุงช่อง
อ๋อ
โดยตายยิง
มึงคิดว่าด้านด้านด้านบนเนี่ยมันจะเป็นนั่นใช่ไหม
ย้อย ไม่คือแบบยิงให้มันย้อยเอออย่างนั้นอะให้มันไปโดนด้านบนพอดีโอ้โห
อ่า โอ้กูโดนแล้วนะ
เฮ้ยโดนแล้ว
โอเค ขึ้นไปก่อน โอเค ชัดเจน
คือไอสัตว์กูเล่นเองก็ได้นะ <laughs> มึงไม่จำเป็นต้อง
อืม
มึงเอาแรงบันดาลใจมามากไปไหมเนี่ย
ใช่ กูเล่นเองก็ได้ สีส้มหายไปยัง ไม่หาย
ยังยังยัง
เฮ้ยเหี้ย มันโดนแล้วนะ มันต้องโดนสิ
<laughs> นิดเอ้ยเอ้ยได้แล้ว
โอเค ตรงไหนกัน Oh my god
กลับหลังหันโอ้
หึหายยัง
ไม่ไม่อย่าเพ้ออย่าเพิ่งเพ้อ
หึมันดูเหมือนใช่ไง
<laughs> ไม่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 
<laughs> มึงดูให้กูเลยนะไอ้คือกูอยากรู้ว่ามันมายังไง
สีนั้น
กูยิงด้านล่างทิ้งไว้ได้ปะเออ นั่นแหละ จะได้ ถ้าถ้ามันมา มันก็หายไปอะแค่นั้นแหละ
อีกนิดเมื่อกี้เออ
ไป
โห
วู้เซตกันซีกัน นั่น นู่นเลยนะ
<laughs> ให้มันได้เหอะไอ้เหี้ย
F แล้วก็
โอ้โห
เอ็ม แอลจี
เมื่อกี้นี่ด้วย <laughs>
เอออย่างนี้ยิงงี้ก็ดี
เออ
อะไรวะ
<laughs>
คนเรา เอาดิ มันต้องโผล่มาตั้งตัวแหละ ยังเหรอวะ กูมโนอยู่เลยเนี่ยอ่า
อย่าเอ้ยมา
ต้องงี้ดิ ไหนวะ โอ้ยแม่
<laughs> เกือบไรสัตว์
เอาไปกัน
เดินเดินหน้าเออนั่นแหละนั่นไง
เฮ้ย ผิดสี เกือบแล้ว อ่า ส่งคนไปคนเดียวพอ มึงไปคนเดียวพอ ขวา ต้องกลับเองใช่ป่ะ สีส้มนะ
โดดแม่งกลัวเหี้ยอะไรล่ะ
เออว่ะ เคปะ
<laughs>
<laughs> เออ ชอบเว้ย เคปะ เด๋อสัส แล้วเราเราต้อง มึงแย่งปืนกู กูจะขึ้นยังไง เปิดโปรทันให้กูดูนี่ เหลือก็ไอ้ตรงที่เป็นกระจกป่ะยิงยิง
อืม อันนี้เหมือนเราต้องยิงโปรเจกไทล์เข้าไปเออ
ยิงเข้ากระจกไปอะ
โอ้ไอ้นี่ง่ายๆเลยเหี้ย
ขี่หลังกูได้ไหม เฮ้ย
ได้ละ
โอ้ my god
เรียบร้อย
กูจะเข้ามากับมึงทำเหี้ย ขึ้นไปบีมขึ้นไป น้ำเงิน เอ้ย ฟ้า ส้ม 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 นั่น มึงทำเหี้ย
อุ๊ย
ตึงเลย
โอ๊ย
โอ้โห ที่นี่ที่ไหนเนี่ย โอ้ my god
คุณ เยี่ยม
เฮ้ย
โอ้
โอ้ my god Red Bull Spirit โอ้ my god โอ้ my god มัม
Mom take the camera mom please
โอ้
take the camera
โอเคนะ ใส่นะ
<sighs> รู้สึกว่ามันง่ายกว่าที่เราคิดไว้เยอะ
อืม เพียงแค่เรามีบั๊กเฉยๆ ใช่ป่ะ
<laughs> ใช่
ไอ้นั่นสิ่งไอ้เถียงพี่เสเบก <laughs> หลอดรูโอเปิล
Yeah
โคตร โคตรแฟนซีอ่ะ คือ ให้ให้ใครมาแข่งก็ไม่แฟนซีเท่านี้แล้ว จริงๆ
แน่นอน
เราเหลือด่านอะไรบ้างเนี่ย
โอเค เราเหลือ Boss Battle กับพักเอา
ปากอ่าว
ใช่เป็นล่มปักเอา
อ่ะสองด่านนี่เหรอ
ครับ
งั้นล็อกเลยแล้วกันพาครัวก่อนเดี๋ยว
เดี๋ยวเราไปตกแต่งบ้านกันก่อนไหมฮะ เดี๋ยวเออล็อกเลยแล้วกันพากลัวก่อน
<laughs> จะได้จบสวยๆ <laughs> ล็อกเฉย เดี๋ยวเดี๋ยวโอเค เดี๋ยวเราตกแต่งแป๊บนึงนะ คือให้คนดูเดาไง
ครับ
อืม เดาว่าจะให้ทำอะไร ไม่น่าถามเลยว่าจะต้องเอาตัวอะไรอะนะ ฮะ
ตัวอะไร
game mode หนึ่งอะนะพิมพ์ก็ <laughs> เดี๋ยวนะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวนะ
ไม่ใช่เข้าคุกนะไอ้เหี้ยกูแบบเออ
อืม เดี๋ยวครับ เดี๋ยวมา เอ้ย เดี๋ยวมาครับ
เพื่อผิดพลาด
โอเค โอเคทุกคน เรามาแล้ว เราพร้อมที่จะมาสุ่มด่านแล้วนะครับผม กับเครื่องสุ่มด่านเครื่องเดิม แต่ก่อนนั้น เราต้องมารีวิวก่อนว่าเราได้เพิ่มอะไรบ้าง ไม่ต้องพูดอะไรก็รู้ดีนะ
ใช่
ดูฮะ พื้นเราได้เปลี่ยนเป็นสีสองสีตามระบบ portal ที่เขาสร้างขึ้นมานะครับผม แค่ครึ่งเดียวเท่านั้น
<laughs>
เพราะเรามีแววว่าอีกครึ่งหนึ่งจะถูกเปลี่ยนนะครับ
ครับ
แล้วตรงนี้เสาแดงก็จะมีแกะนะครับผม แกะที่
ทั้งห้าตัว
ใช่แล้ว แกะที่ทำให้เราทรมาน
อาจจะไม่ได้เยอะ ใช่ครับอาจจะไม่ได้เยอะมากนะครับแต่ว่ามันก็มีอยู่แค่นี้นะ
นะครับแต่เปลี่ยนพื้นนี่ก็รู้เลย <laughs> เปลี่ยนพื้นนี่ก็รู้เลยว่ามึงยิ่งใหญ่มาก
<laughs>
โอเค เราจะทำการสุ่มด่านนะ แต่ผมลืมเปลี่ยน game mode นะ เปลี่ยนก่อนเพื่อความแฟร์นะครับ ผู้ชมจะได้รู้ว่าผมแฟร์ทุกอย่าง everything is fair หรือเราจะทำการสุ่มด่านแบบ
ใช่
expert ขึ้น <laughs> ไปเลยครับจอห์นซีน่าได้ขึ้นไปที่ชั้นสองแล้วครับผม <laughs> ไปเลยครับ
โอ้โห Here go here go here go
Watch out watch out watch out watch out
ว่าเจ้า
<laughs> ไม่เอาไม่สวยเลย เอาใหม่ เอาใหม่ He go again he go again no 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 what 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 he gonna do what he gonna do watch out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  hey มาแล้วเฮ้ย
เยีย
โอเค เป็น boss battle
Boss Battle ครับ อาจจะอยู่ดีอาจจะคลิปนี้อาจจะเป็นคลิปสุดท้าย เพราะว่าคลิปก่อนหน้านี้จะเป็นคลิปปลากลัวทั้งที่เราเล่น Boss Battle เสร็จไปก่อนนะครับผม ไม่แน่
<laughs> เราโกงเวลา โอเคได้นะ แล้วคลิปหน้าเรามาเจอกันนะครับผม
ครับ
สำหรับวันนี้ครับ ผม Kongyay พิซซ่าสามครับ กับ Mungamer ไปแล้วครับ แค่นี้ฮะ
บาย
กดไลค์ subscribe ด้วยครับ กดแชร์กดเฮียอะไรก็ได้ที่มีทุกปุ่ม
ครับขอให้จอห์นซีน่าอยู่กับท่านครับ
ครับผม ตืดตืดตืด